ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ ครับมาคำนะครับมื้อนี้นะครับ แรงไหมครับพี่น้อง FC อันนี้เพิ่งจะตำเป็นหวดแรกนะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาพระอาจารย์แดงนะครับ ครับเพิ่นอยู่ สุพรรณบุรีนะครับพี่น้อง FC เพิ่นสิสร้างองค์ปู่องค์ย่านะครับ เพิ่นสิสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะเพิ่นเลยบอก ฝากทางช่องมานะครับเป็น FC สายบุญเป็นสื่อสายบุญนะครับพี่น้อง FC ให้กับพระอาจารย์เนาะครับเนาะกับลาวพัฒนา เอาพี่น้องคงสิซื้อท่านเนาะครับเนาะคงสิซื้อท่านนะครับ ครับลาวพัฒนาพระอาจารย์แดงนะครับ วันที่นะครับ 22/1/67 ลาว พัฒนา พระอาจารย์แดงนะครับ ครับเพิ่นเป็นเจจินะครับพี่น้องซี่เพิ่นสิสร้างองค์ปู่องค์ย่านะครับ ครับพี่น้องมีโอกาสจะได้เห็นบุญบารมีเพิ่นบ่นะครับกับเบิ่ง งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับพระอาจารย์แดง จากสุพรรณบุรีนะครับ ครับสุพรรณบุรี ครับว่าสิบ่ลงดอกพี่น้อง FC เพราะว่า พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างองค์ปู่พญานาคนะครับเพิ่น ต่อไปนี้นะครับพี่น้อง FC เพิ่นลั่นวาจาไว้เนาะครับเนาะเพิ่นว่าสิ เผยแพร่ให้พี่น้อง FC สายบุญนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะครับเนาะ เทิงหวยไทยเทิงหวยลาวนะครับสิ ส่งมาให้เซียนนาดีลงให้ตลอดนะครับ จนกว่าพี่น้อง FC เฮาสิมีเงินกินมีเงินใส่มีเงินทำบุญนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็ขออนุญาตปู่เพิ่นแล้วนะครับพระอาจารย์เพิ่นแล้วนะครับ ครับเลขวิ่งเลขรูดนะครับ ครับเลขวิ่งเลขรูด เดี๋ยวขอเบิ่งในข้อมูลก็ได้พี่น้อง FC ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ โอ้ยมากคือกันแท้หั่น <coughs> ครับสิบ่ได้จัดหนักบ่พี่น้อง FC เซียนนาดีซื้อไว้แล้วแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาตรงกันเลยนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ7เม็ดเดียวนะครับ จับคู่นะครับ17 37นะครับ67นะครับพี่น้อง FC 27 57นะครับ47นะครับพี่น้อง FC เอาพันเห็นเนาะพี่น้อง FC ครับมาคำจักหน่อยนะครับ ครับรอพ้นเด้อพี่น้อง FC มื้อแรงนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ครับลาวพัฒนาพระอาจารย์แดงนะครับพี่น้อง FC เอ้าลืมเขียนชื่อเพิ่นนะครับ พระอาจารย์สุพรรณบุรีนะครับ พระอาจารย์แดงนะครับวงเล็บนะครับเนาะ ซื้อแท้ของเพิ่นเลยเด้อพี่น้อง FC นะครับบ่มีการปิดการบังหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างโดยตรงอยู่แล้วนะครับ สร้างองค์ปู่พญานาคนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เอาถ้าถึงรางวัลไงเดี๋ยวเซียนนาดีสิพาพี่น้อง FC เฮา ลงไป เห็นให้ได้นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้อง FC รับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับพี่น้อง FC อยากเบิ่งผลงานนะครับผลหวยลาวบ่พี่น้อง FC ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะครับ ครับเข้าหาเก้านะครับเต็มๆเลยพี่น้อง FC ครับงวด ถัดกันไปนะครับพี่น้อง FC โอ้เดินดีนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาของพระอาจารย์แดง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เอาเปิดแฟลชให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ นะครับจะได้ชัดเจนนะครับพี่น้องซี่ ครับรัฐบาลไทยนะครับของท่านอาจารย์นะครับก็มา แม่นนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานนะครับ รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องซี่ สองงวดซ้อนแล้วนะครับรัฐบาลไทย เอาไฟแฟลชสะท้อนจักหน่อยนะครับ สะท้อนแสงบ่พี่น้องซี่โอ้สะท้อนแสงนะครับ ครับสะท้อนแสงจักหน่อยเดี๋ยวหันแผ่นกล้องไปทางไหม ครับนี่คือผลงานของรัฐบาลไทยนะครับ ของพระอาจารย์แดงนะครับพี่น้อง FC